ในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นวันนี้ยังมองภาพเดิมนะคะ ก็จริงๆเป็นภาพเดิมมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตลาดแกว่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์เดิมๆ วันนี้ยังให้กรอบใกล้ๆเดิมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือมองไม่ได้มีอัปเดตของข้อมูลอะไรที่ดูตื่นเต้นเข้ามาเซอร์ไพรส์ตลาดเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ตลาดจะดีดตัวขึ้นไปในระหว่างวันค่อนข้างแรงรับข่าวเรื่องของเอ่อตัวครม.ก็ตามนะคะ แต่ว่าก็จะสังเกตว่ามีแรงขายทำกำไรออกมาตลอดทางเหมือนกันนะคะ สุดท้ายก็ปิดบวกไปแค่เล็กน้อยนะคะ ในส่วนของ volume เนี่ยจริงๆปริมาณการซื้อขายก็ถือว่าค่อนข้างจะยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยรอบ หกสิบ วันทำการที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าต่างชาติเข้ามาซื้อสุทธิกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทก็ตามนะคะ แต่ว่าสถาบัน เอ้ย ตัวต่างชาติเองก็ยังถือสถานะด้านด้านขายอยู่ในส่วนของตลาดอนุพันธ์อยู่นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้มี reference จากตัวเลขของทางเศรษฐกิจจากภายนอกประเทศโดยเฉพาะในส่วนของสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นปิดทำการนะคะ ก็ไม่ได้มีข่าวใหม่ๆอะไรเพิ่มเติม แต่ว่าถ้าในรอบสัปดาห์เนี่ยยังคงต้องจับตาดูตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐในช่วงวันศุกร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของทางยุโรปเองก็จะเป็นการประชุม อี ซี บี ในวันที่ สี่ กันยายนนะคะ น่าจะเป็นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้นะคะ ที่ตลาดให้ความสนใจอยู่นะคะ ในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยของเราเองเนี่ยปัจจัยภายในหลังจากได้ตัวครม.แล้วก็รัฐบาลเข้ามาเพื่อบริหารประเทศเนี่ยคงต้องเอ่อจับตาดูเรื่องของการดำเนินนโยบายเร่งด่วนต่างๆนะคะ ที่จะประกาศออกมานะคะ ในส่วนของตัวการปฏิรูปนโยบายพลังงานเป็นจุดหนึ่งที่ตลาดให้ความสนใจมากนะคะ ในในช่วงนี้ก็ถ้ามีความคืบหน้าอะไรก็คงคงต้องติดตามกันค่อนข้างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างราคาก๊าซนะคะ ตัวตลาดหุ้นไทยเราเองในช่วงนี้พบว่าจะอยู่ในลักษณะของการเวียนกลุ่มหุ้นเวียนกลุ่มเล่นเป็นระยะนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มต่างๆนะคะ ก็ trading หุ้นในช่วงสั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ จากแรงขายทำกำไรที่จะเห็นเข้ามาเป็นระยะนะคะ ยังคงเป็นการเก็งกำไรในช่วงสั้นนะคะ หุ้นขนาดกลางและเล็กเนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเป็นลำดับนะคะ กลยุทธ์ช่วงนี้ก็ยังคงเน้นในเรื่องของการเก็งกำไรหุ้นรายตัวเป็นหลักนะคะ อาจจะพยายามอิงตัวที่ดู laggard ตลาดหรือว่ากลุ่มนะคะ ที่พอมี upside เหลืออยู่ แล้วก็อิงถ้ามีเป็นหุ้นที่อิงธีมเรื่องของผลประโยชน์จากการได้ครม.มาตามโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐที่จะเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะดูมีสภาพที่ดูแข็งแกร่งกว่านะคะ อย่างไรก็ตามยังคงเห็นภาพในเรื่องของการเก็งกำไรเพียงในระยะสั้น เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาเทรดระยะสั้นก็คงต้องขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะ หุ้นในพอร์ตยังคง เอส ซี Asset B-Land ซี พี เอ็น เอ ยู ซี ที ไว้นะคะ ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงส่วนตัว หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวนะคะ คือตัว ซี เอส เอส นะคะ เอ็กซ์ โอ แล้วก็ตัว Super War หนึ่งนะคะ ส่วนหุ้นที่มีโอกาสครบเกณฑ์นะคะ มี สาม ตัวเช่นเดียวกันนะคะ คือตัว ยู วี นะคะ ธนา แล้วก็ตัว บี เค ดี ค่ะ อัปเดตหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานมีตัดขาดทุนตัว ที เอส อาร์ ไปออกไป หนึ่ง ตัวนะคะ ที่ยังคงเหลือถือสถานะต่อมี เอส เอฟ นะคะ ฮาน่า K-Bank แล้วก็ตัว เอ ไอ ที นะคะ ส่วนหุ้น เอส บี แอล ยังคงถือสถานะหุ้นคู่ Fair Trade Advanced ดี แท็ก ต่อไปนะคะ เราทำกำไรที่อัตราส่วน Price Ratio Advanced หาร ดี แท็ก ที่ สอง สองจุดศูนย์ นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ